สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ วันนี้ครับผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับ episode ในวันนี้ครับ จะขอชวนคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ไปลุยกับการสมัครเรียนต่อ แล้วก็การสมัครงานครับ ซึ่งคุณผู้ฟังสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราจะสมัครเรียนหรือว่าสมัครงานก็ตามครับ มักจะให้ผู้สมัครส่งเอกสารประกอบการสมัครอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือ Résumé หรือไม่ก็ CV ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเอกสารทั้งสองอย่างที่ว่านี้ครับ เหมือนจะมีความคล้ายๆกันอยู่ครับ นั่นก็คือผู้สมัครจะต้องนำเสนอตัวเองครับ รวมไปถึงภูมิหลังพื้นฐานโดยทั่วไป อย่างเช่น ประวัติการศึกษา ประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็ทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะสมัครครับ แต่คุณผู้ฟังบางท่านครับ อาจจะสงสัยว่า Résumé กับ CV นั้นต่างกันอย่างไร ทำไมบางที่เขาขอให้ผู้สมัครส่ง Résumé แต่ว่าบางที่กลับขอให้ส่ง CV ภายใน episode นี้ครับ จะอธิบายอย่างละเอียดเลยครับ แล้วก็พร้อมกับเคล็ดลับที่จะทำให้เอกสารประกอบการสมัครเรียนแล้วก็สมัครงานมีความชัดเจน ตรงประเด็นแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ สำหรับความแตกต่างระหว่าง Résumé กับ CV ครับ The big difference between Résumé and CV มาเริ่มกันที่พื้นฐานโดยทั่วไปกันก่อนเลยครับ คำว่า Résumé คำนี้ครับมาจากภาษาฝรั่งเศส แปลว่าสรุป หรือว่า summary คำว่า Résumé สามารถอ่านออกเสียงในแบบภาษาอังกฤษได้สองแบบครับ นั่นก็คือถ้าอ่านออกเสียงแบบอเมริกันครับจะอ่านว่า Résumé ส่วนถ้าออกเสียงแบบอังกฤษแบบ British ครับ บางคนจะออกเสียงว่า Résumé ซึ่งก็คล้ายๆกับภาษาฝรั่งเศส Résumé ครับ หรือว่าคล้ายๆกับภาษาคนไทยออกเสียงว่า Résumé เหมือนกันครับ ซึ่งไม่ว่าจะออกเสียงแบบอเมริกัน Résumé หรืออังกฤษ Résumé ทั้งสองแบบก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วน CV ครับ ย่อมาจากคำเต็มก็คือคำว่า curriculum vitae ซึ่งมาจากภาษาละตินครับ แปลว่าเส้นทางชีวิต หรือว่า course of life ทั้ง Résumé แล้วก็ CV ครับ ต่างก็เป็นประวัติย่อหรือว่าประวัติโดยสังเขปของผู้สมัครครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัครเรียนหรือว่าสมัครการทำงานก็ตามครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ Résumé ครับ เปรียบได้กับภาพยนตร์ตัวอย่างหรือว่าหนังตัวอย่างครับ ซึ่งก็คือจะมีความสั้นๆ กระชับ แล้วก็เลือกนำเสนอเฉพาะช่วงที่โดดเด่นที่สุดครับสำหรับตัวผู้สมัคร เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อ่านอย่างรวดเร็วครับ ในขณะที่ CV ครับอาจจะเปรียบได้กับสารคดีครับ ก็คือเป็นการนำเสนอเรื่องราวชีวิต ค่อนข้างละเอียดครับ อาจจะเป็นในส่วนของวิชาการ หรือว่าสายอาชีพอย่างครบถ้วนแล้วก็ละเอียดลึกซึ้งครับ พูดง่ายๆก็คือ CV จะมีความละเอียด มีรายละเอียดมากกว่า Résumé แล้วก็ครอบคลุมทั้งการศึกษา ผลงานวิจัย ผลงานทางวิชาการ หรือว่าประสบการณ์ในการทำงาน หรือว่าทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ ขอยกตัวอย่างประวัติย่อครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายภาษาอังกฤษครับ สมมุติว่าผู้สมัครจบสาขาภาษาอังกฤษครับ แล้วก็กำลังจะสมัคร สอง สิ่งต่อไปนี้ครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าจะสมัครเป็นไกด์นำเที่ยว หรือว่าทัวร์ไกด์ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้กับบริษัททัวร์ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Résumé ความยาวอาจจะประมาณ หนึ่ง หน้าครับ หรือว่าเต็มที่เลยก็คือไม่เกิน สอง หน้าครับ โดยใน Résumé นี้ครับก็จะเน้นประสบการณ์ อย่างเช่นประสบการณ์ในการนำเที่ยว หรือว่าประสบการณ์ในการฝึกงานกับบริษัททัวร์ต่างๆ หรือว่าเป็นทักษะทางภาษาอังกฤษ แล้วก็อาจจะเป็นทักษะทางภาษาที่สาม อย่างเช่นภาษาจีน หรือว่าภาษาเกาหลีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย นอกจากนี้ครับอาจจะต้องเน้นทักษะในการสื่อสาร การเล่าเรื่อง การอธิบาย แล้วก็การดูแลกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีด้วยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของข้อมูลที่ใช้ใน Résumé ครับ อย่างที่สองครับ ถ้าเกิดว่าสายภาษาอังกฤษครับ อยากที่จะสมัครเรียนต่อปริญญาโททางด้านการสอนภาษาอังกฤษ หรือว่า ที โซล ที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศครับ แบบนี้ครับอาจจะต้องใช้ CV ครับ เพราะว่าจะเน้นความละเอียดมากขึ้น ความยาวอาจจะตั้งแต่ สอง หน้า เต็มที่อาจจะประมาณไม่เกิน ห้า หน้าครับ สำหรับรายละเอียดครับอาจจะระบุรายละเอียดการศึกษาครับ อย่างเช่น จบสาขาวิชาอะไร เรียนอะไรเป็นวิชาเอก เรียนอะไรเป็นวิชาโท แล้วก็เกรดเฉลี่ยโดยรวมหรือว่า จี พี เอ ได้เท่าไหร่ หรือถ้าเกิดว่าตอนเรียนป.ตรีนะครับ ได้ทำวิทยานิพนธ์ด้วย หรือได้ทำวิจัยด้วย ก็อาจจะระบุชื่อหัวข้อในการวิจัยด้วยครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดว่าจะสมัครในด้านการสอนครับ อาจจะต้องระบุในส่วนของประสบการณ์ในด้านการสอนครับ อาจจะเป็นบริบทในแง่ของการสอนพิเศษก็ได้นะครับ หรือว่าการสอนถ้าเกิดใครเคยไปไปฝึกสอนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเทอมแบบนี้ ก็ระบุลงไปใน CV ด้วยครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับ สำคัญมากๆเช่นเดียวกันครับ เป็นผลสอบวัดระดับภาษาอังกฤษครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นคะแนน โทอิค หรือว่า ไอเอลส์ หรือว่า โทเฟิล ด้วยครับ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่ครับ ถ้าเกิดจะสมัครเรียนต่อที่ต่างประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษครับ ก็จะเน้นเป็น ไอเอลส์ หรือไม่ก็ โทเฟิล ครับ แล้วก็อื่นๆนอกเหนือจากนี้ครับ อาจจะระบุในส่วนของประสบการณ์ในการเข้าร่วมอบรม หรือว่าเวิร์กช็อป เกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาหรือว่าวัฒนธรรมต่างประเทศด้วยครับ รวมไปถึงงานที่เป็นอาสาสมัคร หรือว่าประสบการณ์ข้ามวัฒนธรรม อย่างเช่นโครงการแลกเปลี่ยน หรือว่าวัฒนธรรมชุมชนต่างๆครับ อย่างในปัจจุบันนี้ครับในมหาวิทยาลัยก็จะมีโครงการแลกเปลี่ยน นักศึกษาต่างชาติก็มาที่ประเทศไทย ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ที่เคยไปเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแบบนี้ครับ ก็นำมาใช้ในการยกตัวอย่างได้ หรือใครที่เคยมีประสบการณ์ในการสอน อาจจะเป็นสอนพิเศษ หรือว่าเป็นจิตอาสาต่างๆ หรือว่าเป็นชมรมต่างๆ แบบนี้ ก็เอามาระบุได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ Résumé หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ CV ดี When should you use a resume or a CV ลองมาเล่นเกมทายกันเร็วๆดูนะครับ ผมจะให้สถานการณ์มา คุณผู้ฟังลองทายครับว่าสถานการณ์ในการสมัครเรียนหรือสมัครงานต่อไปนี้ ควรใช้ Résumé หรือว่าใช้ CV ดี เริ่มกันก่อนเลยครับกับสถานการณ์ที่หนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องไปสมัครงานที่บริษัท หรือว่าห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆ ในประเทศไทยครับ แบบนี้ควรใช้ Résumé ครับ เพราะว่าบริษัทไทยส่วนใหญ่จะใช้ Résumé ก็คือจะสอดคล้องกับรูปแบบของอเมริกัน แล้วก็นำเสนอเนื้อหาแบบสั้นกระชับ แล้วก็คนที่อ่านก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ได้ข้อมูลอย่างรวดเร็วครับ สถานการณ์ที่สองครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากจะไปสมัครเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยในประเทศไทยครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Résumé แล้วก็ CV ก็ได้ครับ ทั้งนี้ครับแต่ละมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีการกำหนดเอกสารที่เขาต้องการหรือว่าเงื่อนไขแต่ละหลักสูตรแต่ละสาขาวิชาครับ บางหลักสูตรอาจจะกำหนดว่าส่ง Résumé ได้ บางหลักสูตรอาจจะบอกว่าส่งเป็น CV ได้แบบนี้ครับ อาจจะต้องตรวจสอบตรวจทานอีกทีหนึ่งว่าแต่ละที่เขาต้องการส่งเอกสารประเภทไหนครับ อีกสถานการณ์หนึ่งครับ สถานการณ์ที่สามครับ สมัครเรียนต่อที่ประเทศในแถบทวีปยุโรปครับ แบบนี้ครับจะใช้ CV ครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยในแถบประเทศยุโรปครับมักจะใช้ CV เป็นมาตรฐาน เนื่องจากว่าสามารถที่จะลงรายละเอียดได้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียน อาจจะเป็นการเพิ่มหัวข้อวิจัยเข้าไป หรือว่าประสบการณ์ในการวิจัยต่างๆ สาขาวิชาเอก สาขาวิชาโทต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงประสบการณ์ในการทำงานด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานโดยตรงครับ บางทีอาจจะเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยมาใหม่ๆหมาดๆเลยแบบนี้ สามารถใช้ประสบการณ์ในการทำงานระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้ หรือประสบการณ์ในการทำงานเข้าชมรมก็ได้ เคยทำกิจกรรมต่างๆ หรือเคยเป็นจิตอาสาต่างๆ แบบนี้ก็สามารถเอามาระบุใน CV ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับในส่วนเคล็ดลับการเขียน Résumé ครับ Resume Writing Tips ถึงเวลาปลดล็อกความลับในการเขียน Résumé แบบมืออาชีพกันแล้วครับ ขอให้คุณผู้ฟังครับที่กำลังจะเขียน Résumé ให้คิดง่ายๆครับว่า Résumé ก็คือการโฆษณาตัวคุณเองครับ โดยที่มีพื้นที่ในหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ โดยประมาณนะครับ อย่างเต็มที่เลยก็คือ สอง หน้ากระดาษ เอ สี่ เท่านั้นเองครับ ดังนั้นครับเราจะต้องขายจุดเด่นจุดแข็งประสบการณ์ของเรา ว่าเรามีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็เขียนให้สั้นกระชับ แล้วก็โดนใจที่สุดครับ โดยหนึ่งในเทคนิคครับที่มีประสิทธิภาพได้ผลที่สุดเลย เขาเรียกว่า star อันนี้สูตร star ครับนิยมใช้ในการเตรียมสมัครงานแล้วก็ในการสอบสัมภาษณ์ด้วยครับ star ตรงนี้ครับเป็นการใช้สำหรับเขียนประสบการณ์ต่างๆ ให้ชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็มีประสิทธิภาพครับ ซึ่งคำว่า star ตรงนี้ครับย่อมาจากตัว S ครับที่หมายถึง situation ให้ระบุครับว่าเรามีประสบการณ์ในสถานการณ์อะไร แล้วก็ตัว T ครับมาจากคำว่า task หรือว่า task ครับก็แปลว่าหน้าที่หรือว่าบทบาทครับ เราได้รับหน้าที่ได้รับบทบาทอะไร แล้วก็มาถึงที่ตัว A ครับ ตัว A แทนคำว่า action ในหน้าที่ในบทบาทที่เราได้รับนั้น เราได้ลงมือทำอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือต้องการระบุให้ชัดเจนครับว่าและอย่าระบุแค่ว่าเราได้รับหน้าที่อะไร แต่ระบุครับด้วยว่าในหน้าที่ที่เราได้รับนั้น เราลงมือทำงานอะไรบ้างครับ แล้วก็ตัว R ครับ ตัวสุดท้ายแทนคำว่า result result ในที่นี้แปลว่าผลลัพธ์ครับ นั่นก็คือจากสถานการณ์จากหน้าที่แล้วก็การลงมือทำของเราในอดีตที่ผ่านมานั้น ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง เราประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างแบบนี้เป็นต้นครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างครับ การเขียน Résumé แบบทั่วๆไปกับแบบที่ใช้สูตร star ครับ สมมุติว่าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์จากชมรมภาษาอังกฤษตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วจะเอาประสบการณ์ตรงนี้ครับมาเขียนใน Résumé ด้วย ถ้าเขียนแบบทั่วๆไปแบบกว้างๆครับ บอกว่าเป็นสมาชิกชมรมภาษาอังกฤษ แบบนี้ครับถือว่ากว้างเกินไปครับ ผู้อ่านก็จะไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังมีความสามารถอะไรบ้าง หรือว่ามีจุดเด่นอะไรจากการที่ไปเป็นสมาชิกชมรมภาษาอังกฤษครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนโดยใช้สูตร star ครับ โดยการที่แบบเน้นความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ จะเน้นภาวะความเป็นผู้นำครับ เราอาจจะระบุให้ชัดไปอีกครับว่านำทีมขนาดเล็กพัฒนาคอนเทนต์สำหรับเพจชมรมภาษาอังกฤษ ส่งผลให้จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็การมีส่วนร่วมสูงขึ้นผ่านกิจกรรมภาษาเชิงโต้ตอบ แบบนี้ครับก็เป็นตัวอย่างว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็ได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง แบบนี้คนที่อ่านคนที่พิจารณา Résumé ของเราครับ เขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า อ๋อ โอเค นี่แสดงเห็นว่าเรามีทักษะมีภาวะความเป็นผู้นำ มีทักษะในการทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วก็มีทักษะในการสื่อสารด้วยครับ ใน Résumé ควรจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับก็คือข้อมูลติดต่อครับ อย่างที่สองครับบทสรุปตัวเองเขียนสั้นๆเกี่ยวกับตัวเราเองครับ เราชื่ออะไร เรียนอะไรทำงานอะไรแบบนี้ต้องการจะสมัครงานหรือสมัครเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ อย่างที่สามครับประสบการณ์ในการทำงาน ควรจะเรียงจากล่าสุดไปเก่าสุดครับ แล้วก็ถ้าไม่มีประสบการณ์ในการทำงานจริงๆไม่เป็นไรนะครับ สามารถระบุกิจกรรมที่เคยทำในมหาวิทยาลัยก็ได้ครับ อย่างที่สี่ครับก็คือประวัติการศึกษา เรียนจบล่าสุดนะครับ สาขาอะไร เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เรียงไปก่อนหน้านี้ได้ด้วยครับ อย่างที่ห้าครับก็คือทักษะแล้วก็ความสนใจอื่นๆครับ อย่างเช่นครับควรจะระบุทั้ง hard skills อย่างเช่นทักษะในการทำงานที่เกี่ยวข้อง เช่นมีความรู้สามารถใช้ Excel ได้ใช้ Photoshop ได้ แล้วก็ทักษะที่เป็น soft skill ด้วยครับ อย่างเช่น ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการทำงานเป็นทีมเป็นต้นครับ ตอนนี้ก็มาถึงตัวอย่างในการเขียน CV ครับ เขียนอย่างไรให้ดูดีในสายวิชาการครับ หรือว่าใครจะไปสมัครเรียนต่อ หรือว่าสมัครสมัครงานก็ได้ครับ ก็สามารถใช้ CV ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อไปนี้ครับคือตัวอย่างของ CV สำหรับคนที่อยากเรียนต่อ หรือว่าอยากเป็นนักวิจัยครับ CV แบบวิชาการควรมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ ข้อมูลส่วนตัวครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันกับ Résumé ครับ อย่างที่สองการศึกษา ในตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ในการทำวิจัย หรือว่าทำวิทยานิพนธ์ต่างๆ ก็อาจจะระบุหัวข้อวิทยานิพนธ์หรือว่าหัวข้อวิจัยเข้าไปได้ด้วย แล้วก็อาจจะระบุเป็นผลการวิจัยสั้นๆ ก็ได้ครับว่างานวิจัยนี้ให้ผลอะไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรครับ หรืออื่นๆครับเป็นประสบการณ์ในการวิจัย หรือว่าเป็นผลงานในการตีพิมพ์บทความวิชาการต่างๆ หรือว่าการนำเสนอผลงานวิจัยในงานประชุมต่างๆครับ นอกเหนือจากนี้ครับอาจจะระบุในเรื่องของรางวัลที่เคยได้รับ หรือว่าทุนการศึกษาที่เคยได้รับต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังครับจะไปเรียนต่อทางด้านการสอนครับอาจจะต้องระบุประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นประสบการณ์ในการสอน อาจจะเป็นการสอนพิเศษก็ได้ครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็ควรที่จะระบุทักษะทางภาษาแล้วก็ทักษะอื่นๆด้วยครับ อาจจะต้องระบุในเรื่องของผลคะแนนสอบวัดระดับภาษาอังกฤษต่างๆ อย่างเช่น ไอ เอลส์ หรือว่า TOEFL ต่างๆ ด้วยครับ ขอยกตัวอย่างครับจากนักศึกษาสาขาภาษาอังกฤษครับ สมมติว่านักศึกษาจบจากคณะมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษ หรือว่าศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็กำลังจะสมัครเรียนต่อปริญญาโทด้านการสอนภาษาอังกฤษ หรือว่า TESOL ในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศครับ ถ้าเกิดว่าเขียนแบบทั่วๆไปเขียนแบบกว้างๆครับว่าเคยทำโครงงานวิจัยแบบนี้ครับถือว่าไม่ชัดเจนแล้วก็กว้างเกินไปครับ เราควรที่จะเขียนระบุให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ เคยทำโครงงานวิจัยเรื่องอะไร เราก็ระบุไปเลยครับ อย่างเช่น จัดทำงานวิจัยอิสระหัวข้อ อิทธิพลของภาษาที่หนึ่ง ภาษาไทยครับ ที่มีต่อการใช้ tense ในภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายแบบนี้เป็นต้น เพื่อทำให้ผู้อ่านครับได้เห็นว่าเรามีประสบการณ์ในการวิจัยเกี่ยวกับด้านไหน แล้วก็มีความสอดคล้องกับสาขาวิชาที่จะศึกษาต่ออย่างไรครับสำหรับเคล็ดลับในการเขียน CV ครับ CV Writing Tips อย่างแรกเลยครับ อย่าอายที่จะโชว์ผลงานครับ เราอาจจะเคยถูกสอนใช่ไหมครับว่าให้ถ่อมตัวอย่าโชว์มากใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า CV หรือว่า Résumé ก็ตามครับ เป็นพื้นที่ที่เราต้องโชว์ของครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทักษะมีความสามารถมีรางวัล มีประสบการณ์อะไร ตรงนี้จะต้องมานำเสนอให้ครบถ้วนแล้วก็เกี่ยวข้องด้วยครับ อย่างที่สองครับ อัปเดตข้อมูลใน CV อยู่เสมอครับ อย่ารอให้ถึง deadline ว่าเดี๋ยวเราจะส่ง CV นะ แล้วเราค่อยมานึกครับว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเราเคยทำอะไรบ้าง เพราะเวลาถึงเวลาเราจะต้องเขียนจริงเนี่ย เราอาจจะนึกไม่ออกก็ได้ว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาเราเคยทำอะไรบ้าง เราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เคยมีประสบการณ์ด้านนั้นด้านนี้ครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปทำประสบการณ์ มีประสบการณ์อะไรมาครับ เคยไปทำงานอะไรมา เขียนไว้สะสมไปเรื่อยๆครับ ถึงเวลาต้องใช้ก็จะได้เอามาใช้ได้เลย แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยครับ ทริคต่อมาครับก็คือปรับตามเป้าหมายครับ CV ครับก็ต้องมีการ tailor หรือว่าปรับให้เหมาะกับตำแหน่งที่จะสมัคร หรือว่าถ้าเกิดสมัครเรียนก็คือปรับให้สอดคล้องกับสาขาที่จะสมัครเรียนด้วยครับ ยกตัวอย่างครับถ้าเกิดว่าในการทำงานครับคุณผู้ฟังจะเอา CV ไปสมัครงานสายล่าม หรือว่านักแปลภาษา เพราะนั้นใน CV ครับก็จะต้องเน้นประสบการณ์ในด้านการแปล หรือว่าการล่าม หรือว่าการแปลบทสนทนาต่างๆ อาจจะต้องมีการเพิ่มผลคะแนนสอบวัดระดับภาษาอังกฤษต่างๆ อย่างเช่น TOEIC หรือ ไอ เอลส์ หรือว่า TOEFL หรือภาษาอื่นๆก็ตามครับ นอกจากนี้ครับถ้าเกิดเคยมีประสบการณ์ในการแปลอย่างเช่น เป็นอาสาในการแปลโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยหรือว่านอกมหาวิทยาลัยก็ตามครับ อย่างเงี้ยก็ควรที่จะระบุเข้าไปด้วยครับ เพื่อให้สอดคล้องกับงานที่เราจะสมัครด้วย แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ ก็คือข้อผิดพลาดยอดฮิตครับ อันนี้หมายถึงว่าข้อผิดพลาดที่พบบ่อย แล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงครับในการเขียนไม่ว่าจะใน Résumé หรือว่าใน CV ก็ตามครับ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมากๆเลยครับ ก็คือใช้สรรพนาม I เยอะเกินไปครับก็คือเวลาที่เราเขียนใน Résumé หรือว่า CV ครับ ผู้อ่านเขาจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นครับเราสามารถที่จะละคำว่า I ที่เป็นประธานขึ้นต้นประโยคได้เลย แล้วก็เริ่มต้นประโยคด้วยคำกริยาได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า manage a team of five แทนที่จะเขียนเต็มๆว่า I manage แบบนี้ครับ manage a team of five ก็แปลว่าเคยมีประสบการณ์ในการบริหารทีมกลุ่ม ห้า คนแบบนี้ครับ ข้อผิดพลาดอย่างที่สองครับที่พบเจอได้บ่อยก็คือใช้รูปแบบไม่สม่ำเสมอครับใน Résumé หรือว่า CV ก็ตามครับ บางทีครับมีการใช้ฟอนต์ที่แตกต่างกันออกไป บางทีใช้ขนาดฟอนต์ที่แตกต่างกันออกไป หรือว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดทั้งเอกสารเนี่ยเดี๋ยวห่างหนึ่งบรรทัดบ้างเดี๋ยวห่างสองบรรทัดบ้างแบบนี้ต้องตรวจเช็คในเรื่องของความสม่ำเสมอด้วยครับ อย่างที่สามครับก็คือใส่ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปใน Résumé หรือว่า CV ด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นครับถ้าเกิดว่าคุณจบมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่รางวัลในตอนม.ต้น หรือว่าประถมไปด้วย เพราะว่ามันอาจจะนานเกินไป มันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับปัจจุบันแล้วครับ อย่างสุดท้ายครับที่ต้องระมัดระวังกันอย่างมากๆเลย นั่นก็คือการพิมพ์ผิด สะกดผิด หรือว่าใช้ไวยากรณ์ผิดครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้คุณผู้ฟังจะต้องตรวจทานอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยครับ แล้วก็อาจจะใช้เครื่องมือในการตรวจ grammar หรืออาจจะขอให้เพื่อนช่วยอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษให้ แล้วก็ช่วยแนะนำในการปรับไวยากรณ์ หรือว่าการสะกด หรือว่าการพิมพ์ผิดต่างๆ ให้ถูกต้องได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือสำหรับ Résumé แล้วก็ CV ครับก้าวแรกสู่ความสำเร็จ สรุปสั้นๆครับว่า Résumé ครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างสั้นกระชับ แล้วก็ตรงประเด็นครับ อาจจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง หน้ากระดาษ เอ สี่ ส่วน CV นั้นครับจะบอกเน้นเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดที่มากกว่าครับ ความยาวอาจจะตั้งแต่ สอง หน้ากระดาษขึ้นไป ไปจนถึง ห้า หน้าครับ นอกจากนี้ครับจะใช้คำกริยาที่สื่อสารได้ชัดเจน แล้วก็เฉพาะเจาะจงด้วยครับ แล้วก็ปรับคุณสมบัติของเราให้สอดคล้องแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เรากำลังจะสมัครครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมตรวจทานความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเนื้อหาแล้วก็ภาษาก่อนที่จะส่งด้วยครับสำหรับวันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็หมดเวลาลงแล้วครับ ผมมานะเติมใจขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ